สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวัตวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาพบกับนาฬิกา Casio Edifice ในสไตล์ sport chronograph รุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2024 นะครับบอกเลยรุ่นนี้สวยสวยมากๆเลยนะครับสำหรับรหัสรุ่นคือ EQS-960D-1AV UDF รหัสโมดูลเครื่องคือ 5585 รุ่นนี้จะใช้โมดูลเครื่องแบบใหม่ แล้วก็ในส่วนของโมเดลเนี่ยจะเป็นโมเดลแบบใหม่ล่าสุดเลยนะครับถึงแม้ว่าทาง Casio บอกว่าเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะแต่มีอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เหมือนกับรุ่นเก่าเลยนี่หว่าคือตรงนี้ในส่วนของแขนสี่ข้างแขนตรงนี้นะครับแขนที่เชื่อมต่อระหว่างตัวเรือนและสาย แขนตรงนี้นะครับมันจะได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจาก ระบบการสะเทือนแบบปีกนกคู่ของรถฟอร์มูล่าวันนั่นเองซึ่งมันจะเหมือนกับนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น ECB 2000D มันจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวเรือนขาแล้วก็สายมันจะเหมือนกันมากๆนะครับแต่ที่ไม่เหมือนก็คือในส่วนของหน้าปัดนาฬิการุ่นนี้จะมาด้วยหน้าปัดแบบ chronograph คือนาฬิกาที่สามารถจับเวลาได้นั่นเองนะครับพอพูดถึง chronograph ให้เพื่อนๆดูอย่างหนึ่ง จุดแรกเลยนะที่ผมสะดุดตามากๆเลยนอกจากระบบ chronograph นี่คือระบบ chronograph นะครับก็คือในส่วนของพื้นหลังทั้งหมดส่วนนี้พอเรามองพื้นหลังของนาฬิการุ่นนี้ดีๆแล้วนะครับจะพบว่าพื้นหลังของนาฬิการุ่นนี้นะครับจะเป็นพื้นหลังที่จะเหมือนกับลายคาร์บอนไฟเบอร์นั่นเองนะครับหรือลาย Kevlar นั่นเองตรงนี้เห็นไหมมันจะมีลวดลายที่มีความสวยงามมากไอ้ลวดลายตรงนี้มันสะดุดตาผมมากๆเลยนะพอลวดลายที่เป็นสีดำแล้วก็มีการใช้ลวดลายแบบนี้มันทำให้ในส่วนของวง chronograph ตรงนี้นะครับมันโดดเด่นขึ้นมาในส่วนของ marker และเข็มต่างๆเนี่ยมันดูโดดเด่นขึ้นมามากๆจากในส่วนของพื้นหลังที่เป็นลาย Kevlar แบบนี้นะครับให้ดูในส่วนของวง chronograph นิดนึงเพื่อนๆดูรุ่นนี้นะถึงแม้ว่าขอบด้านข้างเนี่ยจะเป็นสี stainless steel ทั้งหมดแต่วง chronograph ด้านในเนี่ยมันจะเป็นสีเทาตัดกับสีเงินด้านข้างส่วนนี้เห็นไหมมันจะดูโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับแล้วรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตอนใส่เนี่ยรุ่นนี้มันดูเวลาได้ง่ายมากเพราะว่าในส่วนของเข็มสั้นเข็มยาวเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่แล้วก็ในส่วนการบอกวันที่ก็มีขนาดใหญ่เช่นกันนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูอย่างหนึ่งเมื่อกี้พูดถึงวงที่ พื้นหลังที่เป็น Kevlar ตรงนี้ใช่ไหม คือมันมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่มีการใส่อรรถประโยชน์หรือประโยชน์เข้าไปในนาฬิการุ่นนี้คือ ในส่วนของลาย Kevlar ส่วนนี้มันสามารถที่จะชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วยนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบทับโซล่านั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับถ้าชาร์จพลังงานเต็มนะครับมันสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 5 เดือนเลยทีเดียวและรุ่นนี้นะครับยังมีการบอกระดับพลังงานของนาฬิกาอีกด้วยด้านล่างเห็นไหมมันจะมีการเขียน High Mid แล้วก็ Low สามารถบอกได้หมดเลยนะครับระดับพลังงานของนาฬิการุ่นนี้แต่คราวนี้เพื่อนๆอาจจะฟังว่าพี่ชาร์จเต็มใช้ได้เพียงแค่ 5 เดือนเองเหรอถ้าเรานะครับใส่นาฬิการุ่นนี้ทุกๆวันมันก็จะเป็นการเติมพลังงานให้กับนาฬิการุ่นนี้ทุกๆวันเลยนะครับรุ่นนี้จะเปลี่ยนถ่านอีกครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 5-6 ปีเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับคราวนี้มาดูระบบ chronograph กันบ้างขออธิบายนิดนึงเมื่อพูดถึงระบบ chronograph ขอพูดก่อนนะด้านบนตรงนี้วงด้านบนตรงนี้ จะมีหน้าที่ในการบอกเวลา 24 ชั่วโมง สังเกตก่อนเข็มสั้นด้านล่างตรงนี้ชี้ที่ราวๆประมาณเลข 4 เห็นไหมครับ และวงด้านบนตรงส่วนนี้นะครับชี้ไปที่เลข 16 นะครับชี้ไปที่เลข 16 นั่นหมายความว่าเวลานี้เป็นเวลา 16 นาฬิกานั่นเอง ด้านบนจะมีหน้าที่ในการบอกเวลา 24 ชั่วโมง ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับจะมีหน้าที่ในการจับเวลาตรงนี้คือการจับเวลา chronograph ละ ตรงนี้สามารถตรงนี้บอกกันนะมันจับเวลาเป็นในหน่วยของนาที ด้านล่างตรงนี้จะจับเวลาเป็นในหน่วยของวินาที ตรงนี้การจับเวลาในหน่วยของนาทีนี้นะครับมันสามารถจับเวลาได้ต่อเนื่องอยู่ที่ประมาณ 29 นาที 59 วินาทีด้วยกัน และด้านล่างตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่ในการจับเวลาเป็นนาที ผมขออนุญาตทำให้ดูเลยดีกว่า รุ่นนี้นะครับเพียงแค่กดปุ่มขวาบนตรงนี้ 1 ครั้งจะเข้าสู่การจับเวลา พอกดจับเวลาปุ๊บสังเกตเข็มด้านล่างก็จะขยับทันที ตรงนี้เพื่อนๆดูด้วยนะใครที่ซื้อนาฬิกาในโมเดลนี้ไป ถ้านาฬิกาของใครวงด้านล่างตัวนี้หมุนอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับให้ปิดซะ เพราะถ้าไม่ปิดเนี่ยนะครับตรงนี้มันจะเป็นการใช้พลังงานนาฬิกาโดยศูนย์เปล่านะครับโดยเปล่าประโยชน์นั่นเอง วิธีการปิดคือกดปุ่มขวาบนเหมือนเดิม 1 ครั้งแบบนี้เห็นไหมนี่คือการหยุดจับเวลานะครับแล้วก็กดปุ่มขวาล่างตรงนี้ 1 ครั้ง จะเป็นการรีเซ็ตนั่นเองนะครับเป็นไงรุ่นนี้ใช้การจับเวลาง่ายไหมผมว่ามันถือว่ามันง่ายมากๆเลยนะแล้วเพื่อนๆดู หลายๆคนเนี่ยอาจจะจับเวลาค้างไว้แต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ามันสามารถชาร์จพลังงานด้วยแสงเข้าไปได้แต่ผมไม่อยากให้ใช้พลังงานเนี่ยมันโดยเปล่าประโยชน์อารมณ์แบบนั้นนะครับโอเคกลับมาดูที่นาฬิกาต่ออีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูครับนาฬิการุ่นนี้นะครับ ในส่วนของปุ่มเนี่ยมันจะมาด้วยกันทั้งหมด2ปุ่มปุ่มขวาบนแล้วก็ปุ่มขวาล่างตรงกลางนี้นะครับจะเป็นเม็ดมะยมของนาฬิการุ่นนี้นั่นเองต่อจากเม็ดมะยมครับเราจะมาดูที่ตัวเรือนนาฬิการุ่นนี้นะครับในส่วนของตัวเรือนและตัวเรือนตรงนี้ จะได้รับนะครับวัสดุที่เขาใช้นะคือรุ่นนี้จะใช้วัสดุแบบเรซินเสริมแกร่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นั่นเองนะครับทำให้นาฬิการุ่นนี้นะครับมีตัวเรือนที่มีความทนทานแข็งแกร่งแต่มีน้ำหนักที่เบาในส่วนของกระจกนั้นนาฬิการุ่นนี้นะครับกระจกจะทำมาจากกระจก mineral glass หรือกระจกแข็งในส่วนของขอบด้านข้างตัวเรือนตรงนี้และสายเนี่ยจะเป็น stainless steel ทั้งหมดเลยนี่ครับนี่ให้ดู นะครับเป็น stainless steel ทั้งหมด นี่ครับแล้วฝาหลังให้ดูฝาหลังด้วยฝาหลังรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้ฮะ เอาละมาดูกันนะครับ นี่คือฝาหลังของนาฬิการุ่นนี้นะครับฝาหลังก็จะเป็น stainless steel เช่นกันและรุ่นนี้สามารถกันน้ำได้ที่100 เมตรครับแล้วเครื่องเนี่ยจะเป็น Japan Move เครื่องผลิตในประเทศญี่ปุ่นส่วนที่กลัดตรงนี้นะครับจะเป็นที่กลัดแบบ3ทบ นี่กดลงไปแบบนี้ก็สามารถที่จะกลัดแล้วก็ล็อกสายได้แล้วนะครับใครที่ซื้อนาฬิการุ่นนี้ไปแนะนำให้ไปตัดสายนะครับเพราะว่าสายเนี่ยจะไม่มีระบบเลื่อนแต่จะเป็นการระบบกลัดแบบนี้นะครับไปตัดสายซะแล้วก็ไปใส่กับข้อมือนะครับมันสามารถใส่ได้นะครับโอเคมาดูที่ด้านหน้ากันต่อคราวนี้ครับเพื่อนๆเราจะมาดูในส่วนของขนาดและน้ำหนักและราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับขนาดนะครับรุ่นนี้ถ้าวัดจากทางซ้ายไปทางขวาเนี่ยขนาดหน้าปัดจะอยู่ที่ 44.5 มิล จะเหมาะกับคนที่แขนขนาดเล็กจนถึงคนที่แขนขนาดกลางๆนะครับ ความลึกของกรอบครับ อันนี้ต้องบอกเลยรุ่นนี้แปลก ถึงแม้ว่าจะใช้กรอบเป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์แต่มันค่อนข้างที่จะหนาเลยทีเดียวนะครับ ความลึกของกรอบตัวนี้จะอยู่ที่ 13.3 มิล ซึ่งมันถือว่าหนาเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับนาฬิกา Dress Watch รุ่นอื่นๆ ถ้าเป็น Dress Watch รุ่นอื่นๆเนี่ยความหนามันจะอยู่ที่ประมาณ 10 มิลจนถึง 11 มิล แต่ตัวเนี้ย 13.3 มิลเลยทีเดียวนะครับ ถ้าถามผมว่าผมรู้สึกยังไงนะ ผมต้องตอบตามตรงๆเลยว่า พอมันรู้สึกว่ามันหนาเนี่ยนะครับ มันทำให้ลุคของนาฬิการุ่นนี้มันมีความดูแบบดูทนทานมากขึ้นอารมณ์แบบนั้นเลยนะครับ และต่อมาครับน้ำหนักนาฬิการุ่นนี้พอมีการใช้ในส่วนของตัวเรือนที่เป็นเรซินเสริมแรงด้วยคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยนะครับทำให้นาฬิการุ่นนี้มีน้ำหนักน้อยเพียงแค่ 115 กรัมเท่านั้นเองถือว่าน้ำหนักค่อนข้างเบามากๆเลยนะครับ และเวลาที่ใส่บนข้อมือมันจะเป็นแบบนี้เลยครับนี่ เห็นไหมมันจะเป็นนาฬิกาในสไตล์ sport chronograph นะครับสำหรับการออกแบบเนี่ยจะเป็นการออกแบบที่แบบในแนวมอเตอร์สปอร์ตนะครับสำหรับคนที่ชอบกีฬาแข่งรถก็จะเหมาะกับนาฬิการุ่นนี้อารมณ์แบบนั้นนะครับนี่คือในส่วนการใส่ให้ดูนะครับและราคาครับนาฬิการุ่นนี้นะครับถ้าราคาเต็มจะอยู่ที่ 7,990 บาทครับแต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วมันจะอยู่ใน rate ประมาณ 4,990 จนถึง 5,990 บาท rate มันจะอยู่ที่ประมาณนี้หรือต่ำกว่านี้นั่นเองนะครับอีกจุดหนึ่งเกือบลืมให้ดูไปแล้วจุดสุดท้ายนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับในส่วนของเข็มและ marker เนี่ยจะมีระบบ lumibright หรือการส่องสว่างอยู่นั่นเอง ถ้าปิดไฟครับมันจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม เข็มเนี่ยก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับในส่วนของ marker หรือดัชนีบอกเวลาเนี่ยก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเช่นกัน สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครชอบนาฬิกาในสไตล์ sport chronograph ที่มีตัวเรือนที่ดูบึกบึนแข็งแรงนะครับผมคงต้องแนะนำกับนาฬิการุ่นนี้ครับกับ EQS 960D ผมขอแนะนำนาฬิกาโมเดลนี้เลยบอกเลยว่ารุ่นนี้ราคาไม่แพงเลยนะครับโอเค วันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปจะเอานาฬิกาสวยๆมาให้ดูอีกแน่นอนนะครับโอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ